สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงงาน All Star สั้นๆนะคะ โดยการแข่งขันของทีมหญิงจะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้ ส่วนทีมชายจะแข่งวันอาทิตย์นี้ค่ะ มีแนนทัดดาวในรูปโปรโมทด้วย จากที่ได้มีประกาศเมื่อวานว่าน้องบุ๋มบิ๋ม Chatchu-on รันทากาฮาชิ และเคนโตะมิยาอุระ จะไม่ได้ลงแข่งเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บ วันนี้ก็มีประกาศเพิ่มเติมว่าโยชิโนะซาโตะของทีม NEC ก็จะไม่เข้าร่วมงานเช่นกัน เนื่องจากปัญหาสุขภาพ แต่ถึงจะไม่ได้ลงแข่งน้องบุ๋มบิ๋มและน้องรันก็จะเข้าร่วมงาน All Star นี้ค่ะ วันนี้ทีมวิกตอรินาฮิเมจิก็ได้อัพรูปน้องบุ๋มบิ๋มและมิยาเบะด้วย โพสต์นี้ทีมฮิเมจิเขียนแคปชั่นไว้ว่า สิ่งที่น่าดึงดูดใจสำหรับเกม All Star ก็คือ การที่ได้พบปะพูดคุยกับผู้เล่นจากทีมอื่นๆ และได้บอกด้วยว่าถ้าเป็นสมาชิกของ J Sports On Demand ก็จะดูถ่ายทอดสดเกม All Star ได้ พร้อมแปะลิงก์ด้วย ถ้าใครยังไม่สมัครก็ลองสมัครกันดูนะคะ สมัครฟรีและดูได้ฟรีเลย แต่เห็นว่าในการรับชมก็ต้องใช้ VPN ของญี่ปุ่นด้วยค่ะ ทีมฮิเมจิก็ได้อัพรูปบรรยากาศที่น้องบุ๋มบิ๋มและมิยาเบะแจกลายเซ็นด้วยค่ะ ส่วนทีม PFU ก็ได้ลงรูปแนน อิเกยะ คาวาโซเอะ 3 ผู้เล่นของทีมที่จะเข้าร่วมงาน All Star ที่ถ่ายกับโปสเตอร์โปรโมทงาน ส่วนรูปนี้บอกว่าการแข่งขันจะมีขึ้นที่เมืองคาโฮกุ เลยได้ไปเยี่ยมชมเมืองด้วย รูปนี้ก็เป็นรูปโปรโมทก่อนที่จะมีประกาศออกมาว่าน้องบุ๋มบิ๋มจะไม่ได้ลงเล่นนะคะ แอดเลยขอเอามาลงไว้นิดนึง เป็นการเทียบฟอร์มกันระหว่างน้องบุ๋มบิ๋มแห่งทีมโคโตนะกับไอคุโรโกะแห่งทีมนิจิกะ จากรูปนี้บอกว่าน้องบุ๋มบิ๋มลงเล่นไป 19 นัด 74 เซต ทำไป 369 แต้ม เปอร์เซ็นต์การตบอยู่ที่ 36.6% ความมีประสิทธิภาพของการเสิร์ฟอยู่ที่ 13.4% บล็อกไป 27 ลูก และเปอร์เซ็นต์การรับบอลแรกอยู่ที่ 36.8% ส่วนไอคุโรโกะลงเล่นไป 24 นัด 79 เซต ทำไป 238 แต้ม เปอร์เซ็นต์การตบอยู่ที่ 38.5% ความมีประสิทธิภาพของการเสิร์ฟอยู่ที่ 7.2% บล็อกไป 19 ลูก และเปอร์เซ็นต์การรับบอลแรกอยู่ที่ 41.1% ส่วนข่าวนี้ก็ออกมาเมื่อวานตอนบ่ายๆ ไล่เลี่ยกับข่าวที่น้องบุ๋มบิ๋มถอนตัวไม่ลงเล่น ในข่าวก็เป็นการพูดถึงผู้เล่นของแต่ละทีม สื่อก็ได้เขียนถึงน้องบุ๋มบิ๋มและแนนด้วย โดยบอกว่า สำหรับทีมโคโตนะ เกมบุกก็จะมีหัวเสา Chatchu-on Moksri ที่เพิ่งพาทีมฮิเมจิคว้าแชมป์รายการถ้วยจักรพรรดินีเป็นครั้งแรกของสโมสร ส่วนผู้เล่นบอลเร็วในตอนต้นสื่อก็ได้พูดถึงอายากะอารากิของทีมฮิสมิสุสปริง และพูดถึงแนนว่าทีมโคโตนะก็จะมี Thatdao Nuekjang ที่มีส่วนช่วยทีม PFU ในฤดูกาลนี้ด้วยความสามารถในการบล็อกที่แข็งแกร่ง จบแล้วค่ะ แอดก็เสียดายนิดหน่อยที่น้องบุ๋มบิ๋มไม่ได้ลงเล่น แต่ก็ถือว่าให้น้องได้พักร่างกายเพื่อช่วยทีมลุ้นแชมป์ลีกต่อไป ก็ยังดีนะคะที่น้องแวะไปร่วมงานด้วย แล้วก็รอดูแนนทัดดาวกัน ขอให้แนนได้ลงเยอะๆ และสร้างสีสันเพิ่มความสนุกให้เกม All Star นะคะ